ขึ้นชื่อรายการแฟนๆขนานนามให้ บ่าวผือดีใจ พาไปสู่มองสุขี เลาะนี่เลาะนั่น แบ่งปันสารพันสิ่งดี ติดตามคอมเมนต์ให้ทีอยู่ดีกินดีเด้อพี่น้องเฮา บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะซุ้มเจ้า รายการเบาเบา บ้าน
ทำอะไรถอนหญ้าเนี่ย
ค่ะ ถอนหญ้าออกจากถั่วหญ้านี่มันถากแล้วมันไม่ตาย
อ๋อมันต้องถอนใช่ไหม
ค่ะ มันมีหัวอยู่ข้างล่าง
อันนี้ถั่วอะไรเนี่ยถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวค่ะ
อ๋อ สวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุบอนครับวันนี้ บ่าวผือพาพี่น้องของเฮามาเลาะที่ ศูนย์เรียนรู้ วิสาหกิจชุมชนคนรักการเกษตรครับ มาเบิ่งการ ทำแปลงผัก พืชผักสวนครัวครับ ผสมผสาน เรียกว่านำไปปรุง เป็นอาหาร เพื่อลดรายจ่าย ในครัวเรือน เดี๋ยวไปเบิ่งกับบ่าวผือครับที่ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักการเกษตรครับพี่น้องครับ ปลูกยังนี่
หวาน ผักกาดขาวห่อจ้ะ
ผักกาดขาวห่อ
จ้า
ผักกาดขาวห่อนี่ใช่ที่เก็บไปนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อทำไมถึงปลูกล่ะ
เพราะว่า
มันขายดีหรือไง
ไม่ขายดีเลย
เนี่ย
ลงครัวใช้ดี
อ๋อคือกินดี
กินดี
ใช้ปรุงอาหารดี
ใช่ ผลผลิตดี
มันก็เลยต้องปลูกบ่อยๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่มันเป็นหลักการจะปลูกผักขายเลยเนาะ
พัน ใช่
ถ้าอันไหนเขากินดีนี่ก็ต้องได้ปลูกบ่อยเนาะ
ใช่เพราะว่าอันไหนที่เขาถามหาเราก็ แต่บางอันก็ปลูกยากปลูกไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
อันนี้มันปลูกยากไหมนี่
ปลูกยากเหมือนกัน
เขาใช้อะไรมันปลูก
อะไร
ใช้เม็ดเนี่ย
ใช่เม็ดเมล็ดพันธุ์หวาน
ใช้เมล็ดพันธุ์
ใช่
ซื้อมาใช่ไหม
ใช่
ฮะ
ซื้อมา
อ๋อหว่านก่อนเหรอ
หว่านก่อนเป็นต้นกล้า
อ๋อทำต้นกล้าก่อน
ใช่แล้วเราก็ถ้าเราก็มาแยกแต้มเอา
หว่านที่แปลงนี่
ใช่
หว่านเลยเราก็มาดึงออก
ใช่เป็นต้นกล้าเวลานั่นเราก็เอามาแต้ม
เอามาแต้มไม้
ใช่
เหมือนหว่านกล้าเขางี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเหมือนกันเลย นั่นครับ ก็คือมันจะเป็นห่อๆอันนี้เก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้วจะหมดแล้วนี่จะโละแล้ว
อ๋อนี่คือจะโละแล้วก็ปลูกใหม่ จะได้มากินดีแล้วอันนี้ล่ะอันนี้อะไรนี่
อันไหนก็อร่อยปลอดสารพิษหวานคะน้า
เนี่ย อันนี้คะน้าเนี่ย
จ้า
โอ้นี่ผักคะน้าครับพี่น้องครับนี่ ผักคะน้า คะน้าขายดีไหม
จานก็นี่
ขายดีทุกอย่างมันปลอดสารพิษนี่
ใช่
โอ้ปลอดสารพิษครับพี่น้องปลูกนี่ใช่ไหมนี่เมล็ดมัน
ใช่ใช่
นะดู
เม็ดมัน
อ๋อบิ๊กเอ็มยี่ห้อบิ๊กเอ็ม อันนี้กระปุกเท่าไหร่
อันนี้อยู่ประมาณ200กว่า200เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้
ประมาณ 200 กว่า คราวนี้ก็จะหว่านใช่ไหม
ใช่
หว่านทำเมล็ดกล้ามัน
ใช่
หว่านเห็ดเมล็ดกล้าครับพี่น้อง
ใช่ยายฝนแต้มพังทางนู้น
แต้มตรงไหน
นู่นฝั่งนู้นยายฝนแต้มขนาดอยู่ทางแต้มกระหลำอยู่ทางนู้น
เดี๋ยว เอาทีละช็อตก่อน อันนี้เราใช้การกะเอาเลยใช่ไหม
ใช่
นี่กะ
ถ้าหวานอ่ะเราจะนั่น
เอาเลยครับพี่น้องเห็นปะ
ถ้าหยอดแล้วมันมองไม่เห็นเผื่อไม่งอกด้วย
อันนี้ดินนี่ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหมนี่
เอาขี้ไก่ลองผสมรองพื้น ขี้ไก่อ่ะแล้วก็มา
ขี้ไก่ผสมรองพื้น อ๋อนี่ก็จะเอาฟางกบอีกรอบก่อนใช่ไหม อันนี้คือการปลูกผักกาดห่อ เขาเรียกผักกาดห่อนี่ ผักกาดขาวอะไรเนาะแต่ว่ามันห่อ มันมีแบบไม่ห่อได้นี่ อ๋อ ฟางเนี่ยคุมทำอะไร
ผมให้มันไม่ให้หนาดินมันแห้งมาก
อ๋อก็คือคุมกันเวลารดน้ำก็กันเม็ดมันกระเซ็น
ไม่ให้เม็ดกระเด็นจ้ะ
กระแทกนะน้ำมันกระแทกดิน
ไม่ให้เม็ดกระเด็นได้
อ๋อ เมล็ดมันอาจจะกระเด็นกระดอนไป ถ้าฟางมันอาจจะซับไว้ได้เนาะ ก็นี่คือข้อดีของฟางครับพี่น้อง อันนี้ก็คือเมล็ด เมล็ดที่ใช้กาเอาใช่ไหม กาเอาแล้วก็โรย
ก้าเลยแหละหวานเลยแหละ
ว่าเลย
ทุกอย่างกะหมดค่ะ
อ๋อกาเอาอย่างเดียว
แล้วหยอดแล้วมันก็กลัวมันไม่งอก
แล้วอันนั้นอะไรล่ะ
อันนี้กวางตุ้ง กวางตุ้ง
อ๋อก็จะใส่แปลงเดียวกัน
ใช่ใช่
อ๋อก็แบ่งกันแบ่งกัน
เพราะว่าเวลามันเป็นต้นกล้าเราก็ถอนแต้มเพราะถ้ากอมันใหญ่อันเนี้ย
แปลงหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องปลูกอย่างเดียวหมด
ใช่
ปลูก2อย่าง3อย่างก็ได้เนาะ
ใช่เวลามันงอกอันนี้วางเราก็ฟื้นแต้มได้เป็นแปลง
เรียกว่าดูตามความต้องการของตลาด <laughs> ถ้าตลาดกินดีก็ต้องปลูกกันนั้นเยอะเนาะ
จ้ะ
หลักการ
ตลาดกินผักบุ้งอยู่ตลาดกินดี
กินดีตลอดอ่ะ
กินดีตลอดจนไม่ทันเลยค่ะ
ปลูกไม่ทัน
เดี๋ยวนี้ผักบุ้งมันโลเท่าไหร่แต่ตลาดมันจริงๆ
ไม่รู้โลเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เนี่ยใช่ตลอด
กินตลอด
ป้า นั่นตลอด
มองนี้มันจะเป็น ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักการเกษตรอันนี้ปลอดสารพิษชัวร์
ค่ะ กินได้เลย
ครับนี่ครับพี่น้องปลูกไว้กินนี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ
ใครได้กินที่นี่ก็อยากกินอีก
เหลือ
เราหวานหวานกรอบกรอบ
<laughs>
เนี่ยเชื่ออยู่เหรอ
อะไรหวานนะ
หวานกะหล่ำก็หวาน
อ๋อกระหลำก็หวาน
กรอบ
การปลูกผักกาดห่อ กับอะไรนะเมื่อกี้นี่
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง ปลอดสารพิษ นี่ครับพี่น้อง ดินก็ ดินซุยดีเนาะนี่เนาะ มีแต่ปุ๋ยเลยนี่ นี่ก็ที่เอาเฟียงกบแบบสี่ครับพี่น้อง เฟียงนี่ก็หาได้ตามทุ่งนา แต่นี่เราไปซื้อเอามาใช่ไหม
ค่ะเขามีสำเร็จค่ะ
มัดเท่าไหร่
ก้อนละ50บ่ประตู
ถึงไหม
ถึงค่ะซื้อมาจ้ะ
50 เลยนี่เดียวนี่ โอ้เมื่อก่อนไปซื้อถึง35 บาท
โอ้ไม่ได้เลย
เนี่ย
จ้ะของอะไรก็แพงหน่อย
ไอ้ยา ก็โอ้โห
แพงเหมือนหมูแล้วค่ะของอะไรก็ขึ้น
ขนาดเฟียงครับพี่น้อง เฟียงนี่ยังมัดละ50 บาท หมูไม่ต้องพูดถึง เนาะ
จ้ะ
นี่คือการปลูกแล้วคราวนี้ก็จะน้ำลดยังไงนี่
ตอนนี้
สปริงเกอร์นี่หรือว่า
ใช้สายยางก่อนค่ะ
อ๋อสายยางก่อน สายยางก่อนแล้วค่อยเปิดสปริงเกอร์เหรอ
เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ใช้สปริงเกอร์
ปกติใช้สปริงเกอร์
ต้องนุ่นต้องเว้นไงค่ะ
เว้นได้ไง
อ๋อ
เมื่อวานลดแล้ววันนี้ต้องเว้น
อ๋อ
แล้วมันเปื่อย
นี่ นี่เปียครับ นี่ครับ คือการปลูกผัก กินเองในครัวเรือน ง่ายๆครับพี่น้องครับ อันนี้วาล์วน้ำเนี่ย
จ้ะวาวน้ำก็มี
อันนี้เป็นน้ำอะไร
น้ำดีค่ะ
นี่น้ำดีเลยใช่ไหม อ๋อนี่ก็คือเปิดนี้ไป อ๋อ อันนี้รถเปียกขนาดไหนนี่ พอประมาณ
เปียกๆให้จะฟางมันนั่นแหละแต่ว่าพักหวานใหม่คือรดเช้ารดเย็นเนี่ยจ้ะ
อ๋อ อ๋อ ก็คือ
การโตเราเว้นไม่ได้
จากนี้เราจะลดเช้าลดเย็นใช่ไหม
ใช่
พอมันงอกขึ้นมานี่ประมาณไหนเนี่ยที่
ก็ มันมีใบเลี้ยง ใบเลี้ยงมันแข็งแรงอ่ะ มันมีใบเลี้ยง
ส่วนใหญ่แล้วก็จะพวก พริกพวกกะเพราพวกคะน้า
ใช่
พวกผักกาด กาดห่อผักกาด ต้นนี้เนาะ
ค่ะ
ผักบุ้งใช่ไหม คนก็กินอยู่แค่นี้เนาะ
กินเหมือนกัน
แล้วก็สลัดเนี่ย
จ้ะแต่รัดพวกนี้ผ่านไม่ได้เลยแกต้องถึงสอง
ตลอดเนาะ
ใช่ตลอด
สลัดของเองนี่ปลอดสารเลยใช่ไหม
ใช่ปลอดเลยพอมันต้อง
ที่นี่ก็จะมีปลู
ลงดินอย่างเดียวเลย
กสลัดผักสลัดเนาะ
จ้ะ
ผักบุ้ง ผักคะน้า กะหล่ำ
มันมีพวกมะเขือนี่
พริกมะเขือ มะนาวมีแน่นอนหอมก็มีเนาะ พวกข่าตะไคร้พวกนี้ไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหม
ใช่
ก็คือปลูกเป็นแบบสวนครัวเลย เรียกว่าในศูนย์เรียนรู้ตรงนี้คือถ้าทำเกี่ยวกับครัวนี่มีครบหมด ตำมะละกอก็มี มะนาวพริก มะเขือตะไคร้ขิงข่ามีหมด
ค่ะ
เป็นครัวเลย ใช้ฉีดใช้
หดของหน้า
หดสูมือเลยบ่
จ้ะ
เจ้าโคตรจักเทียบักนาว
วันละครั้ง
วันละครั้งช่วงเย็นบ่ หรือแล้วแต่
ช่วงเย็น
บักนาวแป้นหรือบักนาวอย่าง
เอาเป็น
บักนาวแป้นพิจิตรบ่ อันนี้บอกเขาเป็นผักสลัดอ่ะ
จ้ะ
อ๋อ สีแดงๆนี่เขาเรียกอะไร
เลดโอ๊ก
เรดโอ๊ก อันนั้น
สลัดเขียวสลัดเขียวสลัดแดง
เรียกง่ายๆว่าสลัดเขียวสลัดแดงครับพี่น้อง แม่นหยังก่อนนี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ โอ้โหมันกินได้ปะเนี่ย
ได้กินรส
อ๋อเดี๋ยวชิมเมืองนะพี่น้องนะ
โอ้เฉย
นี่ กินได้แล้วนี่
ๆได้
บ่มีสารพิษตัว
บ่นี่
นี่หวาน
นี่
หวานหรือยังนี่
ไม่แน่ใจว่าหวานไหมลูก
เดี๋ยวชิมมึงนะ
หวาน
เอาเดี๋ยวชิมมึงนี่ก่อนนี่
เจ้าก็ว่าหวานตัว
แอะ ได้ลูกใดเนี่ย
ลองไหม
นี่พี่น้องว่าลูกไงนี่ นี่ปลูกธรรมชาติธรรมชาติ
ธรรมชาติไม่ได้ใส่อะไรเลยไม่ได้บำรุงเลย
มันดีอยู่ โอเคอยู่หวานครับพี่น้องเว้ย
สตรอเบอรี่ก็มี
นะสตรอเบอรี่ก็มีเลยนี่ นี่พี่น้องครับโอ้ยลูกบ่งามไหม ลูกได้วะโอ้ลูกนี่ไง
มันช่ำ
แต่ว่ามันฉ่ำนี่
เพราะว่าไม่ได้ไปดูมันสักที
นี่
ไปรดน้ำมันเลย
ปลูกหลายอยู่วะ
บ่ข่อยพาเลทนั่น
อ๋อ
ข่อยดูไม่ทั่วถึงก็ปลูกไว้ให้พ่อเฉย
ปลูกไว้ให้ยัง
ไว้ให้ดูได้หน่อยดูงานตอนนั้นเนี่ย
อ๋อ
ก็โทรมาอะไรมา
อ่า
เวลาแขกมาก็ยืนดูตรงนู้นนะ
อ่า อ๋อ ปลูกป่า3อย่าง ประโยชน์4อย่าง นั่นแหละครับพี่น้องครับ ที่ เป็นยังไงนะครับบ่าวผือพาพี่น้องเขาไปเลาะเบิง แปลงผัก สวนครัวครับผสมผสาน ปลูกเพื่อ ลดรายจ่ายในครัวเรือนครับ พื้นที่ไม่ต้องเยอะครับ สามารถปลูกผักพืชผักสวนครัวได้หลากหลายชนิดครับเพื่อนำไปปรุงเป็นอาหาร โดยที่เราไม่ต้องซื้อ พี่น้องเบิ่งแล้วสามารถนำไป เป็นไอเดียพัฒนาต่อยอดดูพื้นที่ตัวเองที่มีแล้วก็ลองไปปลูกดูครับพี่น้องครับ สิ่งที่ได้แน่นอนคือ ลดรายจ่ายในครัวเรือนแน่นอนแล้วเรามีผักที่ปลอดสารพิษ กิน เพราะเราปลูกเอง นี่คือศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนคนรักการเกษตรครับพี่น้องครับบ่าวผือพาพี่น้องเข้ามาเลาะเบิงครับ ถ้าชื่นชอบจังใดฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจ ให้กับบ่าวผือพาเลาะครับพี่น้องครับสิได้มีแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปมาฝากพี่น้องเฮาอีกครับคลิปหน้าสิไปเบิงแปลงเกษตรทางใดนั้น อย่าลืมฝากติดตามครับพี่น้องครับคลิปนี้ลาพี่น้องเฮาไปก่อนครับสวัสดีครับ